สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เชเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง ยูทูบ เชเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ ชะตาการงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร ผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณตลอด ท่านใดที่เข้ามาชมผมครั้งแรกอย่าลืมกดถูกใจนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาในเรื่องของดวงชะตาเนี่ย ในด้านของการงานนะครับ ดาวการงานนะครับ เป็นเกษตราธิบดีร่วมกับมฤตยูเนี่ย จริงๆแล้วงานของคุณยังไปได้นะครับ ท่านใดที่ทำงานประจำอยู่ งานของคุณยังไปได้นะ ยังไปได้ ยังไป ไปได้เรื่อยๆนะครับ นะ หรือว่าท่านใดที่แบบ จะทำอะไรใหม่ๆเนี่ย อย่าเพิ่ง ถ้าแบบว่ายังทำของเดิมๆอยู่เนี่ย นะ ก็ ก็ให้ทำไปก่อนนะ ทำไปเรื่อยๆ ประคับประคองชีวิตไปก่อน รอสักประมาณ ยี่สิบเก้า มีนาให้ปัญญาเปิดตรงนี้เนี่ย ถ้าไปทำอะไรเนี่ยมันจะถูกล่อทำไปในทางที่ไม่ดี เช่นจะไปซื้อบ้าน จะซื้อรถ หรือลงทุนทำกิจการ หรือจะทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้อย่าเพิ่งนะต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย ยังเป็นช่วงที่สติปัญญาหรือว่ามันจะมีอะไรมาบังตาให้ตัดสินใจผิดทำผิดได้ง่ายๆ ในด้านของการงานสำหรับท่านใดที่จะเอางานเก่าๆมาบิ้วใหม่โดยไม่ใช่แบบว่าทำใหม่เลย ตัวเนี้ยยังพอไปได้ เอางานเก่าเอาสิ่งเก่าๆมาทำ นะ หรือว่าท่านใดที่ทำงานด้านออนไลน์โซเชียลอยู่งานไม่มีหน้าร้านมันยังไปได้ถึงแม้จะทำเก่าหรือใหม่ตรงนี้นะ นะครับ ชาวลัคนาราศีกุมในด้านของ ดวงชะตาเนี่ยดาวอังคารร่วมกับดาวมฤตยูท่านใดที่อยู่ในหน่วยงานวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ นักวิจัยนักพัฒนาต่างๆตรงนี้ นะครับ ยังไปได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ดาวยังแปลอย่างหนึ่งว่าการสนับสนุนการช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานสังคมใกล้ตัวการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ ยังมีความสำเร็จเพื่อนฝูงมิตรสหายมียังมีความแนบแน่นแน่นแฟ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นมีอะไรก็ยังจะไกล่เกลี่ยเคลียร์กันได้นะครับ ดาวยังแปลอย่างว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเรื่องเงิน ท่านใดรอการสนับสนุนช่วยเหลือเรื่องเงินนั้นมีโอกาสที่จะได้มา หรือว่าคุณอาจจะวางแผนในเรื่องของการขอเครดิตอนุมัติต่างๆนะครับ หรือว่ากำลังวางแผนอยู่เดินเรื่องนั้นนะครับนะตรงนั้นนะครับก็เป็นไปตามดวงชะตาหรือว่า รอเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่รอเงินอะไรบางอย่าง จะมีเหตุการณ์ให้คุณได้เงินง่ายๆ บางอย่างเข้ามาก็ได้ในดวงชะตานะ ได้เงินแปลกๆ ได้เงินที่ไม่ค่อยได้บ่อยๆ กลับได้ได้เงินที่ไม่ถูกต้องทำนองคองธรรมหรือท่านใดที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมที่ไม่ถูกต้องทำนองคองธรรมหรือรายได้แปลกๆตรงนี้มีโอกาสที่ดีที่จะได้เงินมานะในดวงชะตา แปลอีกหนึ่งว่าจะได้เงินจากเพศตรงข้ามได้เงินจาก คนใกล้ตัว นะครับได้เงินจากคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งมันแปลว่ามีรายจ่ายเก่าๆมีเรื่องทางการเงินเก่าๆที่ต้องเสียหรือต้องจับจ่ายออกไปนะครับรายจ่ายค่อนข้างเยอะนั้นในช่วงนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีกุมที่มีรายได้จากต่างประเทศรายได้จากต่างถิ่นตรงนี้ก็ยังไปได้ดีนะครับจะมีเรื่องให้เสียเงินไปกับ คนในครอบครัวมีเรื่องเสียเงินไปกับสุขภาพการเดินทางสุขภาพของตัวเราเองหรือคนในครอบครัวหรือการซ่อมแซมปรับปรุงในสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว ในดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย ท่านใดที่รอการย้ายบ้านย้ายที่อยู่ซ่อมบ้านซ่อมรถ นะปรับปรุงที่อยู่ที่อาศัยตรงนี้ก็แก้เคล็ดหรือมันแปลว่าที่บ้านคุณพื้นบ้านห้องน้ำพังน้ำถ้าไม่ไหลหรือไฟฟ้าดับก็ได้ในช่วงครึ่งเดือนนี้เหมือนหรือมันแปลอีกอย่างหนึ่งว่า นะครับคุณจะมีเหตุการณ์ให้จัดการอะไรบางอย่างเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้าน โดยการเป็นลักษณะของการซ่อมแซมปรับปรุงนะครับตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ต้องระวังในเรื่องของการสื่อการใช้คำพูดการสื่อสารนะครับการดำเนินการเกี่ยวกับเอกสารใบอนุญาตต่างๆด้วยนะครับจะมีปัญหาต่างๆตามมาอย่าไปนัดหมายอย่าไปให้คำมั่นสัญญากับใครง่ายๆนะครับจะมีเหตุการณ์ให้ทำไม่ได้ นะครับ มันยังแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะได้รับ ดวงชะตาของคุณนะครับ ในช่วงนี้ดาวพระเสาร์ยังตีโกนถึงดาวประจำตัวนะโชคแบบแปลกๆยังจะเกิดขึ้นกับคุณ นะโชคแบบแปลกๆยังจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ รายได้แปลกๆยังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับ ท่านใดที่ทำงานติดต่อสื่อสารนะก็ยังไปได้ดีชาวลัคนาราศีกุมในด้านของครอบครัวยังต้องระวังคนในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเพศหญิงหรือฝั่งผู้หญิงนะครับหรือฝั่งเพศหญิงก็ได้นะเจ็บเจ็บป่วยนะครับผู้ใหญ่ ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเจ็บป่วยนะครับมีปัญหาสุขภาพหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวมีเรื่องวุ่นวายบางอย่างเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้าน เกิดขึ้นได้ท่านใดที่มีคู่จะเป็นรักที่ยังเปิดเผยความสัมพันธ์ไม่ได้หรือรักที่ห่างเหินกัน นะครับหรือว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างให้เปิดเผยความสัมพันธ์ไม่ได้คุณไปแอบชอบใครมีใครแอบชอบคุณหรือมีความรู้สึกดีต่อคุณแต่มันเปิดเผยความสัมพันธ์นั้นไม่ได้ มีเรื่องราวให้เกิดจะมีอย่างนี้ก็ได้มีรักต่างอายุหรือมีรักต่างทางไกลมีรักต่างจังหวัดอ่ามี มีเหตุการณ์เป็นลักษณะของ มีความรักที่มันเปิดเผยไม่ได้อะนะมีเหตุบางอย่างที่มันเปิดเผยความสัมพันธ์ยังไม่ได้นะให้คนอื่นล่วงรู้ไม่ได้ นะครับ นะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับรักลับๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาหรือมีเด็กมาชอบอะไรอย่างนี้ได้หรือแฟนคุณนั้นไปโฟกัส เรื่องความมั่นคงในชีวิตนะหรือว่าแฟนคุณนั้นมาพูดไม่ดีใส่คุณ ในช่วงนี้เกิดก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าพอหลังวันที่สิบสามนั้น ชาวลัคนาราศีกุมจะได้รับการเอาใจใส่จากคนรักคู่ครองสำหรับคนที่โสดอยู่สำหรับคนที่ไม่มีคู่ค่อยๆประคับประคองดูกันก่อนถ้ามันใช่คู่ความสัมพันธ์จะแนบแน่นไปเองหลังประมาณยี่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ นะก็หลักๆแล้วในด้านของโชคลาภโชคลาภจะมาจากเลข แม่ อายุพศเกิดวันที่เกิดวันเดือนปีเกิดหรือเลขอายุพศเกิดแฟนวันที่เกิดแฟนเลขบ้านเลขรถจะอยู่ในนี้ชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสเกิดโชคด้วย ในช่วงเดือนนี้นะครับจะมีโชคเรื่องเงิน นะครับจะมีโชคเรื่องเงินนะครับจะมีโชคลาภมีโชคจากเพศตรงข้ามก็ได้มีคนมาชอบคุณมีคนเข้ามาหาคุณแบบยัดเยียดนะครับ โดยปฏิเสธความสัมพันธ์ตรงนั้นไม่ได้ก็ได้นะครับนะตรงนี้ท่านใดที่ทำงานกับคู่อยู่แล้วมีการปรึกษาหารือกันให้เชื่อคู่ให้มากให้คู่สนับสนุนให้คำปรึกษาอยู่เบื้องหลังจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีชาวลัคนาราศีกุม ตรงนี้นะครับ นะก็ประคับประคองชีวิตก่อนช่วงนี้อย่าเพิ่งหวือหวาอย่าเพิ่งทำอะไรหวือหวาไปเรื่อยๆนะครับนะไปเรื่อยๆถ้ามันจะดีก็ให้มันดี นะถ้ามันไม่ดีก็อย่าไปโฟกัสถ้ามันดีก็แปลว่าตัวเองแสดงว่าลากดวงไงดีนะถ้ามันไม่ดีก็บอกว่ารอช่วงเวลาหลังยี่สิบเก้ามีนาดาวพฤหัสบดีโคจรทับดวงชะตาในรอบสิบสองปีจะเกิดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเป็นดาวการเงินด้วยช่วงนี้วางแผนจะทำจะนู่นจะนี่ให้วางแผนเข้าไว้ นะครับนะช่วงนี้ทำอะไรต่างๆอาจจะถูกเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่มองไม่ดีเกิดขึ้นได้นะในดวงดาวในภาษาดวงดาวตรงนี้ ช่วงนี้นะครับเป็นไปได้แก้เคล็ดดวงก็ซ่อมไฟฟ้าในบ้านถ้าไม่ได้ซ่อมก็ต้องระวังไฟฟ้าลัดวงจร นะครับระวังของร้อน นะครับนะแล้วก็ของใช้ภายในบ้านเสียพังเสียหายระวังเรื่องเอกสารการขีดการเขียนการเซ็นการจดบันทึกให้มากกันแล้วกัน นะรายจ่ายต่างๆที่แปลกๆรายจ่ายแบบคาดไม่ถึงรายจ่ายค่อนข้างเยอะนั้นเกิดขึ้นแน่นอนนะครับชาวลัคนาราศีกุมวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ